สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาพามาเลาะทงเลาะทานเนาะจ้ะเนาะ ส้มวิวตามป่าหาหน่อไม้เก็บแมงมัน ตามภาษา บัดพื้นบ้านละจ้า ธรรมศาสตร์บ้านนา
มายัง
ฝนตกมามีของกิน
มายัง
มักแสงมักแสง
กินได้ปะ
จักแม่หูแต่ว่ากินยอดมันได้
เมื่อยแล้วดิ ฮะ เมื่อย
เมื่อยแล้ว
ใช่มองไม่รู้
เดี๋ยวก็จะเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ หาหน่อไม้จะข้าวก่อน เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งว่าได้บ่
มาเลยค่ะมื้อนี้มาหาแมงมันแล้วก็ หาหอยหาปูนะคะ หาหน่อไม้เนาะ นี่นะคะ แมงมัน แล้วก็ปูเนาะ
มาพี่
นี่นะคะ
ได้แล้วได้แล้ว
ขุดง่ายค่ะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะมันเกิดนะ โอ้ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่
เขาไปอีก
ให้ยาอุ้มมาลูก เพื่อมันเป็นกบไหม อยู่บ้านนู้นน่ะเป็นกบเนี่ย
ที่มันเป็นขวยขึ้นมาน่ะมันยังได้ เบิดระบบนี้เอาบ่ถอยขึ้นขึ้นบ่
มีไหมบอกไปหาหน่อไม้ก่อนมา
นี่ไง
เดี๋ยวถ้ามันเห็นเขาก็จะขุด
มันหูหน่อย
มันหูนอน นี่นะคะ
โอ้รอหลานเลยดีไหมอ่ะ จักเชียร์ไปก็ได้ แม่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 
อย่า ให้เลยเขา
นี่จ้า
จ้ามา
สวัสดีค่ะพบกับช่องอีสานบ้านนานะคะวันนี้เราก็ มาหาแมงมันหาหน่อไม้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้พอหน่อนึงแล้วค่ะ นี่นะคะ
น้องเป็นไงกดหาดู
พอดี
อุ้ย
นี่นะคะ
กำลังได้นอน เขาป้าหาหน่อใหม่ไม่ถึงทีละ
มันก็จะออกมันมาอันหนึ่ง
คนหาดู คนมาอยู่บ้านหลายเลยมีโควิด
ธรรมชาตินะคะ หลังฝนตกค่ะก็เย็นสบายนะ
ขึ้นละเลขอะไรวะ โอ้เอาหน่อไม้นั่งดิน พี่น้องเอ้ย ซูมซูม จับ
อ่อนแล้ว
บ่ถนัด
มันค่างานนั่นเด้
หน่อไม้นั่งดินพี่น้องเอ้ย กำลังมีนั่งดินหน่อยๆขึ้นมาอีกนึง อันนี้นอนหน่อยเนาะ โอเคจันละ นอนนั่งดินพี่น้องเอ้ยนอนนั่งดิน เดี๋ยวเอานอนดินอนนิดหน่อย นอนนั่งดินน้อย <laughs> ตาดี